วันนี้นะคะเรามาฉีดวัคซีนที่นี่นะคะ ที่ตึก ที โอ ที นะคะของราชวิทยาลัยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาผ่านจุดคัดกรองก่อนนะคะ ก็จะมีการแนะนำนะคะ แล้วก็อธิบายถึงวิธีการที่เราจะต้องไปฉีดนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ
สำหรับเอกสารที่จะต้องเตรียมไปนะคะ ก็จะมีบัตรประชาชนนะคะสำหรับป้านี่ลุงสมัครให้ทางอินเทอร์เน็ตของเว็บไซต์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีตัว คิว อาร์ code ที่เขาส่งมาให้รวมทั้ง เอส เอ็ม เอส ที่เขาส่งมาทางให้ทางมือถือด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เอาไปแสดงตรงเคาน์เตอร์ตรวจสอบเอกสารด้านหน้านะคะ ก่อนที่จะไปนั่งรอการฉีดวัคซีนนะคะ ที่ต้องเตรียมแบบเอาไว้เยอะขนาดนี้นะคะ เผื่อกรณีมีปัญหาเขาหาชื่อไม่เจอนะคะ อย่างของป้านี่ก็หาชื่อไม่เจอนะคะ จะแนะนำให้ไปโต๊ะด้านหลัง แล้วก็ให้แสดงเอ่อเอกสารที่ป้าบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยให้เขาดูอีกครั้งหนึ่งว่าเราได้ลงทะเบียนและก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเขาก็จะออกใบสีขาวๆนี้มาให้นะคะเอ่อเป็นข้อมูลว่าเข็มที่หนึ่งเราได้ฉีดวันนี้ แล้วก็เข็มที่สองเข็มถัดไปเราจะฉีดได้วันไหนนะคะ จากนั้นนะคะเขาก็จะให้เราเดินไปนั่งรอนะคะ เป็นแถวๆอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็จะทยอยเรียกไปทีละแถวทีละแถวนะคะ เข้าไปในห้องด้านในอีกห้องหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะทำการฉีดวัคซีนค่ะ วัคซีนที่เขาให้นะคะ พอเข้าไปถึงข้างในปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีแบบกล่องเป็นกล่องนะคะ เป็นกล่องไม่ได้เป็นขวดนะคะ เป็นกล่องเหมือนเหมือนเหมือนแบ่งแบ่งขนาดไว้แล้วอย่างเงี้ยว่าแต่ละคนจะได้ฉีดประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็เอาตรงกล่องตรงเนี้ยไปให้น้องพยาบาลเขาฉีดให้อีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นก็เสร็จนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะต้องไปนั่งรอนะคะ นั่งรออยู่สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเพื่อดูอาการนะคะว่าเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็คือก็กลับบ้านได้นะคะ แล้วก็มาฉีดวัคซีนเข็มต่อไปตามเวลานัดค่ะ ตอนนี้ก็ฉีดเสร็จแล้วนะคะ การบริหารจัดการนี่เร็วมากๆเลย ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ อาการเบื้องต้นนะคะของการฉีดวัคซีนนะคะ เข็มแรกของป้านะคะ ก็จะปวดปวดตึงๆนะคะ ที่ตรงบริเวณที่ฉีดวัคซีนนะคะ แต่ว่าตอนฉีดเนี่ยไม่เจ็บนะคะ
Okay.
น้องพยาบาลเขาฉีดแบบเบามือมากๆเลยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ป้ากับลุงต้องไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวป้าจะฉีดเข็มสองเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดเพิ่มเติมให้ฟังนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ
ลุงทำอะไรเนี่ยลุง ฮะ ขนม ทำไมต้องไปแขวนไว้อย่างนั้นน่ะ ถุงขนมก็ยังขี้เกียจถือเหรอเพี้ยนไปเราอ่ะ
มันหลายอย่างมันทั้งทั้งกระเป๋าทั้งอะไรถือไม่ไหว
ลุงเพี้ยนไปแล้วเนี่ย